แบงก์รัฐเอกชนพร้อมใจออกเงินฝากระยะสั้น สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้เรามีข่าวสำคัญจากวงการการเงิน เกี่ยวกับการที่ธนาคารรัฐ และเอกชนพร้อมใจกันออกผลิตภัณฑ์เงินฝากระยะสั้น หลังจากที่ธนาคารแห่งประเทศไทย ปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลงมาที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ภาพรวมตลาดเงินฝาก ในช่วงต้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เราเห็นสัญญาณชัดเจนของการปรับลดดอกเบี้ย หลังจากที่สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ ออกพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นใหม่ อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้พันธบัตรรัฐบาล สิบ ปี เหลือเพียง สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ หักภาษีแล้วจริงๆ ได้เพียง สองจุดหนึ่งหนึ่งหกห้าเปอร์เซ็นต์ ผลกระทบนี้ทำให้หุ้นกู้เอกชนต้องปรับดอกเบี้ยลงตามไปด้วย และธนาคารต่างๆ ก็เริ่มออกผลิตภัณฑ์เงินฝากระยะสั้นเพื่อดึงดูดลูกค้า ธนาคารออมสินต่อยอดโปรโมชั่นเดิม เริ่มด้วยธนาคารออมสินที่ต่อยอดจากบัญชีเดิมที่เคยมีอยู่ โดยออกมา สอง ผลิตภัณฑ์ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ ห้า เดือน อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี หรือเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ เปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท ฝากเพิ่มได้ครั้งละ หนึ่งพัน บาท เปิดรับสมัครตั้งแต่ หนึ่งถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ เจ็ด เดือน อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ต่อปี หรือเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขการฝากเหมือนกับแบบ ห้า เดือน สิ่งที่น่าสนใจคือ ถ้าเทียบกับรอบเดือนสิงหาคม ดอกเบี้ยลดลงแล้ว เดิมแบบ ห้า เดือนได้ หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือ หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ แอล เอช Bank เฉพาะลูกค้าใหม่ ธนาคาร Land and House ออกโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่เท่านั้น ฝากประจำพิเศษ ห้า เดือน ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ฝากประจำพิเศษ เจ็ด เดือน ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ต่อปี เงื่อนไขคือ ต้องเป็นลูกค้าใหม่ หรือลูกค้าเก่าที่ปัจจุบันไม่มีผลิตภัณฑ์กับธนาคาร ฝากขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาท สูงสุด สิบ ล้านบาท ต้องเปิดบัญชีออมทรัพย์คู่ด้วย ซี ไอ เอ็ม บี ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ออกมา สอง แบบ ฝากประจำ ห้า เดือน ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ฝากประจำ แปด เดือน ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขฝากขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาทสำหรับบุคคลธรรมดา และต้องมีบัญชีออมทรัพย์ของธนาคาร ทิสโก้ บัญชีออนไลน์ ธนาคารทิสโก้มุ่งเน้นตลาดออนไลน์ ทิสโก้ อีฟิก เจ็ด เดือน ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปี เปิดบัญชีได้ หนึ่งแสน ถึง หนึ่ง ล้านบาท ต้องอายุ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ ปี สัญชาติไทย ต้องมีบัญชีออมทรัพย์ และผูกกับบริการ Tisco My Wealth ธนาคารอาคารสงเคราะห์ โปรโมชั่น เจ็ดสิบสอง ปี ธอสเตรียมออกเงินฝากออมทรัพย์ เจ็ดสิบสอง ปี อัตราดอกเบี้ยสูงสุด สองจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ต่อปี ฝากขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท เปิดรับสมัคร สิบห้าถึงยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มี สอง แบบคงที่หรือแบบขั้นบันได รายละเอียดยังรอประกาศ วิเคราะห์จุดแตกต่างรัฐ versus เอกชน ผู้เชี่ยวชาญในวงการชี้ให้เห็นจุดแตกต่างสำคัญระหว่างธนาคารรัฐกับเอกชน ธนาคารรัฐใช้ชื่อเงินฝากเผื่อเรียก บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษี เงื่อนไขผ่อนปรนกว่า ถอนได้ตลอดเวลา เงินเริ่มต้นต่ำกว่า ธนาคารเอกชน ใช้ชื่อเงินฝากประจำ ต้องหักภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์เงื่อนไขเข้มงวดกว่า เงินเริ่มต้นสูงกว่า มักมีเงื่อนไขพิเศษ เช่น เฉพาะลูกค้าใหม่ ตัวอย่างเช่น ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์หลังหักภาษีจะเหลือ หนึ่งจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งอาจไม่ได้เปรียบธนาคารรัฐมากนัก คำแนะนำสำหรับผู้ฝาก ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่า เงินฝากระยะสั้นเหล่านี้เหมาะสำหรับ การพักเงินรอผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ดีกว่า
รอพันธบัตรรุ่นใหม่ที่คาดว่าจะออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ช่วงเดือนพฤษภาคมและสิงหาคม การถัวเฉลี่ยดอกเบี้ย เพื่อป้องกันดอกเบี้ยลดลงในอนาคต สรุป แนวโน้มดอกเบี้ยในช่วงนี้มีทิศทางลดลงอย่างชัดเจน หลังจากที่พันธบัตรรัฐบาล สิบ ปี ให้ดอกเบี้ยเพียง สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์หักภาษีแล้วเหลือ สองจุดหนึ่งหนึ่งหกห้า ส่งผลให้ตลาดเงินฝากทั้งระบบปรับตัวลง ผู้ฝากเงินควรเปรียบเทียบเงื่อนไขอย่างละเอียด ทั้งเรื่องดอกเบี้ย ภาษี วงเงินขั้นต่ำ และความยืดหยุ่นในการถอนเงิน เพื่อเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับความต้องการของตนเอง หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องสรรสาระไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการเงินและการลงทุน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ